เป็นลูกจ้างทดลองงานมีสิทธิ์ที่จะลาประเภทต่างๆ ได้หรือไม่ และมีสิทธิ์ที่จะใช้วันหยุดได้หรือไม่ เรื่องนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดประเภทของลูกจ้างนะครับ กฎหมายเขียนคำเดียวว่าให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลา เช่น มีสิทธิ์ลาป่วย มีสิทธิ์ลากิจ มีสิทธิ์ลาเพื่อการทำหมัน ลาเพื่อฝึกอบรมพัฒนา ลาเพื่อรับราชการทหาร กฎหมายไม่ได้เขียนนะครับว่าลูกจ้างทดลองงาน หรือลูกจ้างรายวันไม่มีสิทธิ์ลา ไม่ได้เขียนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เข้างานวันแรกถ้าป่วยก็มีสิทธิ์ลาได้เลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไปเจอระเบียบของนายจ้างที่บอกว่าต้องเอ่อทำงาน สาม เดือนก่อนถึงจะลาได้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ระเบียบเหล่านั้นผิดกฎหมายทั้งหมดนะครับ ส่วนวันหยุดก็มีสิทธิ์หยุดเหมือนกับลูกจ้างทั่วไป แต่แต่นะครับ วันหยุดพักผ่อนประจำปี หรือที่เราชอบเรียกว่าลาพักร้อน อันนี้ต้องทำงานในครบปีก่อนนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์วันหยุดพักผ่อนประจำปีได้ กฎหมายกำหนดหลักเกณฑ์ หนึ่ง ปีกับลูกจ้างทุกประเภทครับ ไม่ได้แบ่งว่าเออได้ผ่านโปรแล้ว ถึงจะมีสิทธิ์หยุดพักผ่อนประจำปี กฎหมายเขียนเหมือนกันหมดครับ ลูกจ้างทุกประเภทต้องทำงานครบปีก่อน ถึงจะมีสิทธิ์หยุดได้ หก วัน